แช่ลงน้ำแล้วนะครับเนาะนี่ครับ จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะหากได้ปลูกแตงในน้ำนะครับเนาะไม่ใช้ดินครับ นี่ก็เป็น เบี้ยของแตงนะครับเนาะ ผมได้เพาะเรียบร้อยนะครับเนาะแล้วก็ปาดตูดเลยครับ ตูดแก้วครับ ประมาณนี้นะครับเนาะให้รากดันออกได้นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นขวดน้ำธรรมดาครับนี่ครับ ขวดน้ำธรรมดาแล้วก็เจาะรูนะครับเนาะเจาะหูจะเติมน้ำครับแล้วก็ ตอนตัดปากนี่ก็ตัดในพอดีกับแก้วนะครับเนาะนี่ครับแก้วของผมครับจะว่างเดี๋ยวพอดีเลยนะครับเนาะนี่ครับ จะประมาณนี้นะครับเนาะ ระวังนะครับอย่าให้มันหลุดลงไปด้านล่างนะครับเนาะนี่ครับเห็นมีความแน่นจังหน่อยนะครับเนาะนี่ครับ เสร็จแล้วก็เติมน้ำเลยครับ ครับน้ำก็อยู่ประมาณก้นแก้วนะครับเนาะ แปะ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 แก้วเลยเนาะมันนี่ครับจะถึงแนวบ่ถึงแนวครับประมาณนี้ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเบียร์ผมจะไปลงดินครับเนาะ ครับผมได้เขียนวันที่ไว้นำครับเนาะกันลืมครับเนาะบ่ได้เอาไปมาแขวนเนาะครับเนาะเป็นปากกาแบบลบบ่ได้ครับเนาะนี่ครับ เขียนวันที่ไว้นะครับเนาะกันลืมครับ ครับผ่านมาได้13มื้อนะครับเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันที่5กุมภาพันธ์ครับเนาะนี่ครับ เป็นที่5กุมภาพันธ์ครับมื้อนี้เนาะเป็น13มื้อครับหลังจาก แช่ลงน้ำแล้วนะครับเนาะนี่ครับ จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะหากได้ออกหลายแล้วนะครับเนาะนี่ครับ สังเกตเบิ่งจะมีแต่น้ำนะครับเนาะจะบ่มีดินนะครับเนาะครับ ดินก็มีแต่ดินเพาะชำนี่ครับด้านบนนี่ครับอยู่ในแก้วนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่9กุมภาพันธ์ครับเนาะนี่ครับ ซึ่ง ใบก็แตกหลายใบแล้วนะครับเนาะนี่ครับ จะเห็นว่าหากนะครับเนาะ รากของแตงนี่ครับได้ออกมาแบบหลายแล้วนะครับเนาะนี่ครับ ส่วนไม้ผมก็ เอามาเตรียมเฮ็ดข้างแล้วนะครับเนาะนี่ครับ ก็ต้องท่าให้ เริ่มแตกหนวดออกจักหน่อยนะครับเนาะนี่ครับเริ่มแล้วครับ ผมก็จะ เฮ็ดข้างให้มันนะครับเนาะนี่ครับบ่มีหยังนะครับนี่ ส่วนผ้านี่นะครับเนาะผมเอามา นี่ครับ ผมเอามากันแดดซื่อๆนะครับเนาะใส่กันแดดเฉยๆนะครับเนาะ ส่วนฐานนี่ก็มาตั้งไว้ครับ เพื่อว่าบ่ต้องเอาไปตั้งไว้ดินนะครับเนาะเอาถาดมาร่องเอาอิฐบล็อกมาตั้งครับนี่ครับ อิฐบล็อกมาวางครับเนาะแล้วก็ถาดมาวางครับ ส่วนถุงนี่ เอาให้มันซอยกันแดดซื่อครับเพราะว่าตอนกลางเว้นครับมันร้อนครับ มันร้อนคักเนาะครับเนาะนี่ครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่13 กุมภาพันธ์ครับเนาะครับซึ่งได้แตกหนวดแตกยอดแล้วนะครับเนาะนี่ครับ ออกหนวดแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ อากาศหนาวๆเย็นๆครับช่วงถุงนะครับเนาะส่วนถุงครับผมได้เปลี่ยนใหม่ครับเพราะว่าถุงเก่ามันน้อยเกินไปนะครับเนาะ นี่ครับเวลาเติมน้ำมัน เหลียวบ่เห็น รากของแตงอยู่ใน ขวดในอันนี้ของเฮาครับเนาะอยู่ในขวดนี่ครับ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นถุงใหญ่กว่าเก่านะครับเนาะ ส่วนข้างผมก็เอาไม้ไผ่นะครับเนาะ นี่ครับไม้ไผ่กับเชือกครับ สูงเลยนะครับเนาะเป็นการทดลองครับเนาะว่ามันจะเป็นหน่วยบ่นะครับเนาะนี่ครับ อีกบ่กี่มื้อครับหนวดก็คงจะไป หาเชือกนะครับเนาะเอ็นไปหาเชือกก็คงสิเท้าเครือเท้าข้างเนาะครับเนาะ ก็จะเริ่มออกดอกนะครับเนาะต้นก็จะประมาณนี้นะครับเนาะนี่ครับ ประมาณนี้นะครับต้นนะครับเนาะนี่ครับรากจะได้ออกแบบหลายแล้วนะครับเนาะนี่ครับ รากออกเต็มเลยนะครับเนาะ ส่วนข้างนี้บางเทื่อผมก็จะเฮ็ดเพิ่มนะครับเนาะเพราะว่ามัน เวลามันแตกหนวดออกมานี่ครับมันก็จะได้ใหญ่กว่านี้นะครับเนาะ ก็บ่แน่ครับเดี๋ยวผมก็จะทดลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเนาะว่ามันจะ ต้นใหญ่บ่นะครับเนาะนี่ครับ จะประมาณนี้ครับเนาะปลูกแตงในน้ำไม่ใช้ดินนะครับเนาะ ดินก็เป็นแค่ดินเพาะชำครับในจอกซื่อๆนะครับเนาะ ในจอกในแก้วตั้งแต่เทื่อแรกนะครับเนาะ นี่ครับ เริ่มขึ้นข้าง ก็คงอีกบ่โดนนะครับเนาะก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเนาะว่ามันจะเป็นหน่วยหรือบ่เป็นหน่วยนะครับเนาะ อย่าลืมติดตามผลงานไว้นะครับเนาะ ว่าจะเป็นหน่วยบ่ครับเนาะระหว่างปลูกแตงในน้ำนะครับเนาะนี่ครับ จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะ ครับสุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องโปแลนด์พาเลาะหน่อยเด้อครับ